สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนสวยพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะบ่ทันได้อั่นเฮ็ดอิหยังซ้ำตื่นมาน่ะ กินข้าวเช้าแล้วสวยเพลอีกแล้ว พอมีคนมาเฮ็ดเวียกในเถียงหรือว่าเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรือนนี่สอนรู้สึกว่าไวแรงเนาะกินข้าวเช้าแล้วเฮ็ดแนวกินเพลตอนนี้ก็คือกำลังเฮ็ดแนวกิน เออ มันสวนกันกับข้าวตีคอน ตอนนี้ก็คือกำลังพากันเฮ็ดแนวกินเที่ยงเนาะ เมนูมื้อนี้ก็สิเป็นอบไก่ใต้น้ำทุกคน ตอนนี้เรากำลังเตรียมเครื่อง อันนี้สิเป็นขิงที่สวรรค์หั่นนี่ ใส่ขิงใส่ข่าหัวสิงไคเนาะ ข่าเอาเบิดอยู่แม่ หลายโพดเนาะ
เอาเบิดหั้นแหละ
อันสิเป็นข่าจ้า เก็บมาแต่สวน อันเป็นประเภทเครื่องเคียงเอียงข่านี่พี่น้องมันมื้อนี้สิได้ซื้อแต่หัวกระเทียมเนาะ ข่าหัวสิงไคพ่อบ้านสวนปลูกเอง เก็บจากสวน ไก่ก็บ่ได้ซื้อเด้อ ไก่เลี้ยงเอง
โอ้ รถมันไกลคนเนาะ
ปลาช่วยหลายๆเด้อมัม
หลายหลายกูกะใส่น้ำ
ทานใส่น้ำนี่ตัวอ่อนมันน่ะด้วยเด้เฮ็ดปีละเทื่อซ้ำว่าอบใต้น้ำเนาะ ปีละเทื่อก็บ่ได้ได้ รถไผวะ
อีแม่
ส่วนหลายเฮ็ดแต่แนวง่ายๆ ต้มอิหยังเป็นหยัง
มาเด้อ ไม่มาบัด ท่านได้ตอบตัวนะไว้ได้ใส่เป็นก่อนลูก
อืม
น้ำมาจับเตาลุงนะครับ นี่ว่ายังมันบดมันบ่ทันได้ตอบ
หลังจากนั้นเราก็มาตำเนาะทุกคน อันนี้คือเราใส่พริกแห้งลงไปนำ หัวขิง หัวข่า หัวสิงไค หัวผักเทียม ถ้ามีผักบัวก็ใส่เนาะ แต่ว่าซอนบ่มีหัวผักบัว
ยังบุญโลกขึ้นมาเนี่ย
เครื่องเคียง เครื่องอบจ้า หอมเครื่องเทศนะ โขลกให้ละเอียดแล้วเราก็จะไปปรุงเนาะสักครู่
ยิบก็ใส่
นี่ทุกคนตอนนี้คือเราผักแล้วเรียบร้อยแม่เอาลงหม้อแล้วเด้อจ้าเนาะ
ไก่กับไก่มันไก่ไม่เครื่องกำลังเป็นไข่
อยู่ในนี้ก็คือเราใส่เครื่องเคียงที่ซอนตำแล้วก็สิมีอันหัวข่าหัวสิงไคใบขี้หูดหัวกระเทียมแล้วก็
ใบกะเพรา
ใบกะเพรา บักขามเนาะก็คือส้ม
พอนะให้ส้มแห้งแล้วก็ เป็นส้มพอแห้งแล้วบ่
จังว่า
อ่ะพอแซ่บ
เพราะว่าเราใส่แล้วก็ใส่พริกแห้งนำเนาะ
แซ่บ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  <coughs> ตำพริกแห้ง
เดี๋ยวเราจะมาปรุงรส ด้วยรสดีน้ำปลา
ใช้รสดีละบัดนี้
พูดเนาะ เตรียมเบิ่งรส แซ่บแน่นอนซอนอยากกินมาโดนแล้วแต่ว่าบ่มีโอกาสเฮ็ดความจริงนะส่วนอีพ่อเฮ็ดแต่หลายมื้อแล้วบังเอิญมื้อนี้
พอตัวเห็ดบ่เป็นเลย
แก๊สมันเปิดบ่ได้ล่ะ นี่ รสดี
น้ำตาลบวงหนึ่งพอดีแซ่บ
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
แซ่บๆมันขาลายโตะพู้นแหล้ว ตัวเดียวพอดีเลียมือ
ตัวเดียวนี่บ่อิ่ม ถ้าหลายคนเนาะเว้าในกรณีหลายคน
อืม
เอออบน้ำ นั่นแหละ
จ่องก็คือบ่แข็งอ๋อ หาบ่ต้องแต่ตอกมีแต่น้ำใส่ทั้งเครื่องนี่พอแล้วมี
บ่แล้วมันมีน้ำอยู่
น้ำของมันเอง
เตะทุกคนอันนี้แหละอบไก่ใต้น้ำ เส้นหม้อหนึ่งจ้ะ เด็ก หลังจากนั้นเราก็ข้างแบบนี้เลยทุกคนไก่อยู่น้ำอยู่ลุ่มน้ำอยู่เทิงเนาะจังว่าเป็นไก่ใต้น้ำ
เอาน้ำมาใส่อยู่เทิงบ่
น้ำที่สามแล้วทุกคนเราเปลี่ยนเรียบร้อยเนาะ
เย้ สุกแล้วสุกแล้ว
เดี๋ยวผมเปิด อืมทุกคน สุกเรียบร้อยขึ้นอายทวนๆ
สามน้ำน้ำที่สี่ผง หอมเด้
อืมสุกเรียบร้อย อบไก่ใต้น้ำ
อืมพอดีแซ่บ
ตายทุกคนเรียบร้อย อบไก่ใต้น้ำหอมห่วยห่วย
เย้
นี่ หอมเครื่องเคียงเครื่องเทศเนาะโห เดี๋ยวสิให้เบิ่งหนึ่งนี่ ตักสองถ้วยจุกๆไปเลย ว้าว
พอดีจับขาวแซ่บ
โอ้โหเป็นตาแซ่บน้ำนัวๆเนาะทุกคนอืมแล้วมันก็สิแบบหอมออกเผ็ดๆจักหน่อยใส่หมกเผ็ดลงไป
ไป
พร้อมเสิร์ฟจ้าอันนี้แหละเมนูอาหารเที่ยง
ง่ายไหมง่าย
เด้อจ้ากินข้าวพี่น้องเด็กๆยังไปกินข้าวคน ข้าวเที่ยงพอดีเด้อมื้อนี้เที่ยงจนอยากบ่าย
เนาะ
สวัสดีจ้า มาเริ่มกินข้าวเที่ยง
อันนี้เป็นของคาวของหวาน ผลไม้
เกลี้ยงนะหวานอยู่เนาะ ซื้อมาจำเพิ่น
แม่นบ่ซุมเราบ่ได้ซื้อ กินให้กับเบิดให้เลยบ่เอากับหยังแซ่
มาเด้ออบไก่ใต้น้ำเด้อพี่น้อง
ลิ้นน่ะอย่าคือถืออิหยังลวกแล้วมันบ่รู้สึก
คือตัวเอามาแต่เมืองเพื่อนมันก็แสะมาเกี่ยงอัน
มาแล้วจ้า
กินรถโอ้เขาแล้วก็จะไปนำมัน
ออกแต่ข้าวเปียกมากินอบไก่เออว่าแซ่บเด้นี่ค่ะ
พอลี่อยู่หันบ่เฮ้ย
เราก็ไม่ได้
เดี๋ยวพ่อจะเอิ้นจะม้อย
น่า อ๋อเราไปรีอยู่หันของเรา
โทรศัพท์ก็ฮ้อนพี่น้อง เสียนหามุมก่อนโอเค จนมันดับเองเมื่อกี้นะ
หอนแดด
ฮ้อนโพดโพดเลยมัน บ่ได้ฮ้อนก็ฮ้อนมือเดียว
แซ่บอยู่ใช่
คือแฮในเรื่องนั้นนะคะแนนมอน
กูจะมาเข้มกูก็ได้
ยังหนาวอยู่หรอกมัน
โอ้ยหมดกันเย็นจ้อยได้บรรลงน้ำหวยนะ
น้ำยังเย็น
เด้
น้ำมันอยู่ในห่ม มันบ่คือน้ำหนอง
สะพานขึ้นสะพานขาวลูกขึ้นมาแรงเราจะได้เรา บ่ได้
สองคน
อืม
ยากแน่อยู่แล้ว
มันอยู่ดอก
ไป ไปพังไปพังนั่นนะ
ลูกขึ้น ทางข่าวเราได้ป้ายว่ามันแรงหรอ
มันแหบ่หลายดัง
เขา
สองร้อย
มันได้แต่ศูนย์จุดอ่ะนะ
อืม
แล้วมันก็ดับโทรศัพท์มันห่อน
มันพวก ไปได้แถวข้างเฮือนกันแล้วเขาเก็บได้บัดนี้เฮือนไปเฮือนมัน
เดี๋ยวนี้ฮะ
โอ้ผีมาอีกแล้วอีร้อยคือมาอีกเถอะ บริจุดทูปขึ้นมามีฮะ
กินยังเอื้อยคือบ่เอิ้นแน่
บ้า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 
โอ้ย
ไปไกลๆรถ
เอื้อยก็เอื้อยควงกินเป็ดกินไก่ก็บ่เอิ้นน้องเอิ้น
มาเร็ว
อิ่มละ
นุ่งอีผ้า
บ้านตัวกินบ่เห็นเอิ้นหมู่
อืม ก็คืออยากจ่ายนั่นแหละ
กินแต่กับเอ็มผักพวกของเพิ่น
อืม กินลงไปยัดลงไปให้มันท้องแตก
จ้าแซ่บขนาดทอดตักแตน
อืมกินยัดลงไปไก่นั่นตีนนะบ่ต้องเคี่ยวนะอืดโลด
เอาไว้ขวดหนาคนติดนะ
เออ ตักแตนก็บ่ต้องใส่ขี้นะตำลงไป
โอ้แซ่บคือเก่า
อืม สิได้กึ่ง
ใช้สิแซ่บ
อยากกินน้ำหมูกับมาหาอาละวะเดี๋ยวนะเฮือนเขาแนวกินเขาก็ยากน้ำเขา
ไปแถวนี้
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
ใช่ไหม มาลูกมา
อีนี่ก็กินเสร็จแล้วยังจะมากินอันนี้อีก
โอ้ยเปิดเลยจ้ะ หูดีดีเนาะ พวกนี้
ปี๊บ ตักแตนอามา คึมสัมภะ
ไปรีบอะไรอยู่แม่ ทำไปส่องของละ
ได้บ่สองถุง ได้ดอนเดียวลำหวยหวาแล้วเพิ่น
เขาได้
พอลงมาก่อนบ่มี
แล้วว่าไพ่ใหม่นะมันโท่มกัน
อืม
โฮมก็ช่วงใช้ข้าวที่ขึ้นบ้าน
อ๋อเหมือนเขาไปเนี่ยเขาได้
ส่งหน้าเขาทำไมเบิดมันลามออกมา
ง่ายสมัยเพียงแล้วกันสบาย
ถ้าแม่มันบ่ขวบถ้าแม่มันขวมทางน่ะเบิดเถียงอีแหลม
อืมหมดยัง
มันมาขวมทางอันเฮาลัดลงในหัวหวานเด้เดี๋ยวมันหยุดหอนหน้าเหือพ่อใหญ่ทัดนะ
กลัวไม่ได้ ไม่ มาแล้ว
เขาจูดบ่รู้ว่าหยัง
อืม
ต้นเหตุเดี๋ยวที่มันจูดอันกกจิกใหญ่ตัวนะในหน้าตะกอกเงียงนะ
ลุงงู
มันละหักลงกกใหม่แต่มันใหม่ลงหดเหงา
มันลามนี่
พูดหนูจาก
เบื้องต้นเหตุของมันระบาดนี่มันไปเขาป่ามันไปเรื่อยๆตามสายลมพัดแบบนี้
ว้าย ยังอยู่ไพ่เนาะ
คันถ้าขึ้นมันก็บ่ได้ใหม่ขึ้นปานใดดอก
นั่นแหละ หอมบ่
ป้าไม่เบิดไปไปหาเฮ็ดอันเนี้ยอีกแล้วบัดนี้
อืมนั่นแหละวันดอนเฮาไปเอาเฮ็ดพอนางใหม่เบิดจื้อไว้บัดพ้นโตเข้าไปโลด
ก็ลงรอดนะมัน
บ่เฮาไปเอานั่นแล้ว
ไปไปขังละ
เออ ดอนเฮ็ดพอนางมันใหม่ไว้แล้ว เฮารู้จักดอนพอแห้ง
ไหมเทือนบ่ออกเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อเคยพอนางอะเขาไปใหม่แล้วมันเลือก
มันอยู่แล้ว
เขาสิว่าดอนมันอยู่หันเชื่อมันอยู่หัน
อืม ให้หาง่ายบ่เนี่ย
ทำใหม่มันเนาะ
อืม ไพ่บ่ใหม่ว่าจะออกนะ
ปีนี้สิได้ไปหาอยู่พุ่นอยู่บ่เนาะ
ปีนี้แห่งทางดีขี้วี่ฮอดทำพระ
อืมเลย
<clears throat> โอ้ยแจมหน้านี่ก็ม่วน
เนาะทำเขาสิเที่ยวบัดเนี่ยปีเฮ็ดคันปี
เนาะ บ้านเฮาบ่ได้โง่เขาบ้านง่ายบัดเฮาไปหาเฮ็ดหน้าหัวแดง
อืม ตรงแล้ว
อืม บ่ได้อายพวกบ้านใหญ่บัดเนี่ย
ขี่ลัดไป
<laughs> ตะกี้นี่อายเขา
ลัดไปทางหน้ายายด่าเด้เฮาขี่ลงหันน่ะข้าวเดียวแล้วก็ฮอด
อืม มันจะไปแหวนนะเนาะ
อืม แหวนเทียงอีหลาน
อืม
เฮาลงขี่ลงเลย
มันก็หอยหัวแดงเลย
อย่าถิ่มลงมากัดกัน
อืม
ไปนะกระโจกลูก
อิ่ม
อืมลูก
อิ่มเสร็จ
นั่นอยู่บ่
บ่มี
เฮาทอดแล้วตัวนี้หน่อยมันแข็งเด้บักหัวเจอแซ่บเดี๋ยวมันกรอบ
คือยังว่าอย่างแกงแขนแวบ
มันเป็นชีพบ่บ่ไปคืน
เอาเสลงไปเลยบ่
บ่แล้วเจาะลงในชาเขากันย่างลัดทง
เออ
ไปหย่อนหัวเทียแยมเนืองลง
แท้นี่ไปเบิด ปกติเขาก็สู้มันได้ดอก
มีแต่จุดเต่งสามคน อีแต่ยายตายายทายายทุม
อ๋อในบ้านผมอะ
อืม
อืมเจ้อ่อน
มาสู่ตูน
อืม
ทีมงาน
ตาสุก ยายมีตานง
ๆก็ซุกคือไผ
ผัวใหม่ยายบ้า
เออมาเลยนะ
บ่ฮู้ว่าไปดอก
โธ่
อืม
บ้านอนนะซื้อเฮือนแม่ได้สองหมื่นได้อยู่เฮือนแม่ อ้ายอีกข้างหนึ่งนะ ลูกน้ำไม่จุกนะ
มาชุก
อืม ลูกน้ำจุก อ้ายอีกข้าง
ลิ้นชุมจนรสชาติ
ก็ทำให้สูงสูงเนาะ
อืม
ลิ้นนะ
บางอย่างตะกี้บักหลาก็มีเลยเนาะ
ชุมเจ้ากินนะมันหูรสชาติ
อืมป่วยเขา
ข้อยรู้สึกว่าอยากจะลิ้นมันยังไง
อืม เห็นแต่บักหลา
มันบ่ค่อยมีรสชาติแต่มันเผ็ดแบบเผ็ดอยู่
หาเป็นน้ำบันมุงเลย
เจ้าเป็นแบบใด เจ้าที่ได้ทำ
ตอนนี้มันดินภาษา
แดดได้เจ้ายับเข้ามาก็ได้
อืม
เออหัวเจ้าเราเข้าไปพุ่นเจ้าก็ยื่นมือมา <laughs> เออแปลกเว้ยตั้งไว้แล้วมันดับ
อืมในการสัมผัสบ่
มันหอน
ประกาศฮอดฮะ
อันยังว่าสามเดือนสี่เดือนห้า
นับมือแล้วบัดนี้ ทิศเดินทางไป
วิบมันโพดอะเด้
ร้อย
เพิ่นม่วนอยู่เพิ่นบ่โพนี่เนาะ
ไปนะก็เว้นที่หมอน
เบิ่งลำเรื่องแล้วแต่ละมา
ฮอด
บ้า
เรามาถึงหัวแรง เจ้าเนียงเรามาแล้ว เขากำลังกินข้าวแล้วมานอนเทียงเขาเนี่ยแล้วมาดิน เจ้าลุงเงินไปวิทย์นึงเนอะมา เรามาเรามาตะหกโมง
เอ๊ะเห็นเขาลงเพจนั่นหมอลำเรื่อง
แรงนี่ก็มีเขาบอก
ไม่ใช่
มีสามมือพุ่น
อืม
ปลาแต่คณะเก่านะ
พอวงคนละมือคนละคณะ
ขนาดที่ถ่ายมันยังแหละ
พอวงดนตรีมันเขาเอาแค่วงเดียวเขาไม่เอาหลายวง
มันกระโดดเตียงเลยจ้ะ
เออเขาเอาแต่ลำเรื่อง
แต่เก่ามันมีสามวง
หาเงินเขาวัดแท้ ถ้าลำเรื่องอาจจะเงินหลายกว่าบ่
ลำเรื่อง
เขาแพ้
ห้าว
แพ้สร้างวัด
โอ้ยพอพอประกันแพ้ก็สิลายตายทั้งนี้
คือชื่อชาวบาทแล้วหา หาพันกีบ
หลายชุดน่ะล้าน ล้านปลายเท่านั้นนะ
คือสิบพันชาวพันแล้วหาแพง
คนบ้านเจ้าบอกว่าได้ อื้อหึนๆเนาะ ไม่ถูกออกไปซื้ออะไร อื
เออ
ม ไปกินกระดูกแล้ว โอเคทุกคนนะคลิปนี้คือสิได้ลาเลยเด้อขอบใจเบิร์ดสู้ขูสู้คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะไป
กาแฟนี่เบิ้ง
จะมันกระดูกเตียงเลย
แล้วสบายด
สวัสดีจ้า
ี เผ็ด
มันเพชรอันเครื่องเทศหัวขาหัวเค็ม
ทอด